ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรื่องงานสร้างบ้านแบบบ้านๆนะผมก็คือผมเนี่ยสร้างบ้านอยู่แถวอุดรธานีนะครับผมในการรับจ้างสร้างบ้านจากเจ้าของบ้านนะครับผม คือ เรื่องการจ้างงานนะครับผมเรื่องราคาเรื่องอะไรก็ตามแต่นะผมหลาย ๆ อย่างเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็จะเป็นความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมาทั้งของทั้งแรงหรือเฉพาะค่าแรงนะครับผม คือเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ คือส่วนตัวเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานบ้านรูปแบบไหนนะผมก็คือ เรื่องงานนะครับผมบางทีมันยากง่ายมันก็มีส่วนนะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็เรื่องใจเจ้าของบ้าน กับใจช่างนะครับ ใจเขาใจเราเนี่ย ถ้าเราคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ตัวนั้นมักจะมีปัญหานะครับผมนะครับ แต่ว่าถ้า ส่วนใหญ่นะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดมาจากเรื่อง ที่เราคุยกันไม่เข้าใจและเรื่องราคาเนี่ย คือเรื่องราคายังไงก็ตามแต่นะครับ ก่อนที่จะลงมือกันเนี่ย ก็ต้องตกลงกันเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าไม่มีรายละเอียดนะผมถ้าไม่มีรายละเอียดซึ่งเป็นเอกสารตัวกลางเนี่ยก็มักจะมีปัญหาด้วยแต่ว่า ยังไงก็ตามแต่นะครับ ทุกเรื่องเนี่ยก็สำคัญอยู่ที่ใจของทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องการพูดคุยกันนะครับ เพราะงานสร้างบ้านนะครับ อย่างที่ผมพูดนะครับผมที่ผมเคยพูดไว้ รายละเอียดมันมีเยอะมากนะผมนะครับ คือมันก็จะมีบางอย่างบางครั้งบางทีนะครับ ที่จะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับ ก็จะมีบ้างอยู่แล้วนะผม และก็ในช่วงการสร้างบ้านนะผมในช่วงระยะเวลาที่สร้างบ้าน ไม่ว่าจะกี่เดือนนะผมก็คือ ทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็ช่างนะผมก็คือต้องคุยกันนะผมก็คือต้องคุยกันนะผมต้องสื่อสารกันให้รู้เรื่อง แล้วบ้านของเราก็จะเสร็จไปด้วยดีนะผม คือยังไงในการสร้างบ้านมาเนี่ย ปัญหามันจะต้องมีบ้างอยู่แล้วนะครับ ไม่มากก็น้อยนะผม ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเรื่องไหนบ้าง ระหว่างเจ้าของบ้านกับช่างนะผมคือจะมีอยู่แล้วให้ทำใจไว้เลยนะครับ ผมเชื่อได้เลยนะครับว่า ทุกหลังนะครับผมทุกหลังนะครับ มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ไม่มากก็น้อย เพียงแต่ว่าเราจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าคุยกันเข้าใจกัน หรือไม่นะครับ ระหว่างเจ้าของบ้านกับช่างนะผมอันนี้ผมพูดถึงงานบ้านๆที่ผมทำนะแถวอุดรธานีนะครับ แล้วก็เรื่องราคาเรื่องอะไรนะก็อันนั้นก็สำคัญเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายมากกว่านะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆที่ผมได้เจอมานะครับ เลยมาเล่าให้ฟังเผื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยนะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ